สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icon E-Saan นะครับ ผมคนอีสาน I am E-Saan <coughs> ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ในมุมอีกมุมหนึ่งนะ ก็เตรียมตัวไปทำงานครับ ก็ทานกาแฟอยู่บ้าน ขอบคุณนะครับ ที่รับชมวิดีโอที่ผมพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเวลามีสงครามทำไมเพื่อนบ้านจะต้องอพยพ หรือว่าหนีภัยสงครามเข้ามาในประเทศไทย จนมีเพื่อนมาตอบมาคอมเมนต์นะครับว่า ขนาด เขาเรียกอะไรนะครับ ผมพูดถึงชาวเวียดนามเนาะไม่ใช่ทั้งที่ประเทศเวียดนามกับประเทศไทยไม่ได้มีพื้นที่ ชายแดนติดต่อกัน ก็ยังมีคนเวียดนามอพยพ เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ตอนที่เขาเกิดสงครามเวียดนาม ก็มีสำหรับเรื่อง เขาเรียกอะไร ของโฮจิมินห์นะผมก็ทราบมาว่า เขาเคยลี้ภัยการเมืองมาอยู่ในประเทศไทยนะฮะ จริงๆเท่าที่ผมทราบเนี่ยโฮจิมินห์น่าจะมีความคิดแบบ คอมมิวนิสต์นะครับคอมมิวนิสต์ นะฮะ แต่ว่าประเทศไทยก็ ให้ ทั้งที่ประเทศไทยมีแนวคิดมีนโยบาย สมัยนั้นน่าจะมีนโยบายต่อต้าน ลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับก็ยังให้ โฮจิมินห์เนี่ยเข้ามาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้แบบ แล้วก็กลับไป อะไรอะ คือไปปฏิวัติประเทศตัวเองนะฮะปฏิวัติประเทศตัวเอง จากระบอบ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเป็นระบอบ กษัตริย์หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่กษัตริย์แล้วนะน่าจะเป็น ระบอบกษัตริย์ ใน โทษครับ ระบอบกษัตริย์ใน เวียดนามน่าจะไม่มีแล้วตอนที่โฮจิมินห์กลับไปกอบกู้นะอันนี้ถ้าผมพูดผิดก็ บอกมาได้นะท่านใดที่รู้ ทีนี้พอโฮจิมินห์กลับไปก็นำ เอาแนวคิด สังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ไปใช้ในเวียดนามจนทุกวันนี้เวียดนามก็ปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็มี คือถ้าพูดถึงเวียดนามเนาะมันก็จะมีเท่าที่เห็น ผมก็ไม่เคยไปเที่ยวนะว่าจะมีโอกาสว่าจะไปสักครั้งหรือเป็นยังไง ก็ เขาก็มีความคิดว่าคนเวียดนามเนี่ยนะคนเวียดนามยุคใหม่นะพยายามจะ แข่งขันกับประเทศไทยนะครับว่าอยากจะ แซงประเทศไทยในหลายๆด้านนะ ก็ดีนะครับมีความคิดอย่างนั้น ก็ไม่ได้ว่าใครจะแซงใครนะก็แล้วแต่แต่ละประเทศจะพัฒนาไปทางไหนก็ เป็นเรื่องที่ดีนะมันเป็นเรื่องของอาเซียนที่จะได้ ช่วยกันพัฒนาไปเราก็ ยินดีด้วยนะครับ นี้พูดถึงการ หนีภัยสงครามนะครับสมัยผมก็เคยมีประสบการณ์ กับการ อพยพ โยกย้ายจากหมู่บ้าน ที่เคยอยู่ ไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งในตอนนั้น <coughs> ขอโทษครับ มีการ เขาเรียกว่าการปะทะกันระหว่างเจ้าที่ ตำรวจตระเวนชายแดนกับ เขาเรียกแนวร่วมนะแนวร่วมพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในหมู่บ้านผมหมู่บ้านผมเป็น หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆอยู่ใน ตำบลละแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นหมู่บ้านที่ ก็อยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาประมาณ ถ้าวัดเป็นเส้นตรงวัดเป็นเส้นตรงก็น่าจะประมาณ 60น่าจะประมาณ60กิโลเมตรเนี่ยครับคือเวลาเขายิงกันสมัย ปี 2510 19 20นะ2519 20สมัยนั้นนะจะเป็นสงครามเขมร3ฝ่าย4ฝ่ายอยู่ เราก็จะได้ยินเสียงปืนใหญ่ เวลานอนก็จะได้ยินเขารบกัน ช่วงประมาณหัวค่ำนะหัวค่ำหรือประมาณ ช่วง เช้ามืดอย่างนี้นะครับก็จะมีเสียงปืนออกมาขอจิบกาแฟก่อนนะครับ เท่าที่ผมจำได้การอพยพน่าจะประมาณปี 2519 ที่มีการ ตอนเช้าวันหนึ่งผมก็จำไม่ได้ว่าประมาณเดือนพฤษภา ประมาณเดือนพฤษภา ที่จำได้เป็นปีพศนั้นเพราะว่า ตอนนั้นผมก็อายุประมาณ4ขวบนะผมเกิดปี 2514 ประมาณอายุประมาณ4ขวบ ที่จำได้ว่า ปี 2519 เพราะว่าเป็นตอนนั้นน้องชายคนเล็กเกิดได้ประมาณ 2-3 เดือน น้องชายผมเกิดเดือนกุมภานะครับ เขาก็ได้ประมาณ 2-3 เดือน พวกเราก็นอน เข้านอนกันตามปกตินะ ในหมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านกันชน ของหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งมันเป็นหมู่บ้านที่เขามี คนที่เป็นแนวร่วมพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านกันชน พอเช้าวันนั้น ตื่นมาแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนใครตีปี๊บตีสังกะสีนะครับ ก็ คนในหมู่บ้านนะครับพวกเขาก็มาบอกกันว่ามีการปะทะกันมันจริงๆมันคือเสียงปืนนะงานปะทะกันพอเป็นการปะทะกันก็พวกเราก็กลัวนะจริงๆมันก็อยู่ สถานที่ที่เขาปะทะกันอยู่ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ100กว่าเมตรน่าจะสัก150 เมตรนะเป็นตรงกลางใจกลางหมู่บ้านเลยเป็นบ้านนั้นบ้านที่เขาปะทะกันนะมันเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะ เขายิงกันตรงในบ้านผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ พวกเราก็หนีไปหลบอยู่ในหลุม ในบ่อน้ำล้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ วันพูดถึงผลของการปะทะกันวันนั้นมี เขาเรียกแนวร่วมพรรคคอมมิวนิสต์ตายไป2นะฮะแล้วก็เท่าที่ผมมาทราบทีหลังตาย2แล้วก็ มี เจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ ก็ รู้สึกจะเป็นระดับ ผู้บังคับกองด้วยนะครับโดนคนแรกเพราะว่า ไปเจรจากับเขาเขาก็ไม่ได้เหมือนเขายิงเลยนะครับ แล้วก็อพยพ ก็เหมือนในหนังเลยนะครับการอพยพก็ที่จำได้ก็คือเดินเท้านะครับหิ้วของพดุงพลัง ผมไปอยู่ พอการปะทะกันเสร็จเขาก็ให้พวกเราเนี่ยอพยพออกจากหมู่บ้านเพื่อ การรักษาการหรือการตรวจตาอะไรเนี่ยก็ตอนนั้นไม่ทราบนะครับแต่มันความคิดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะทีนี้เขาก็ ให้เราออกจากหมู่บ้านผมกับพี่กับน้องกับแม่ ก็ไปอยู่บ้านย่าซึ่งห่างไปประมาณ3 กิโล ขอโทษครับ ตอนที่เขาปะทะกันคุณพ่อก็ไม่อยู่คุณพ่อไป บ้านคุณตาไปบ้านคุณตานู่นอยู่จังหวัดอยู่อำเภอสังขะนะ คุณพ่อไปบ้านนู่นนะครับ และสุดท้ายก็หลังจากปะทะกันแล้วก็มีการ ส่งเจ้าที่ เข้ามา ตั้งค่ายตั้งป้อม อยู่รอบหมู่บ้านของผม ก็มี เราก็จะเห็นเจ้าที่ตำรวจตชด.กลางตั้งเต็นท์อยู่รอบหมู่บ้านเลยนะครับเนี่ยเป็น ช่วงนั้นมันเป็น จะเรียกว่าไง คือ มันเป็นจะเรียกสงครามย่อยๆไหมสงครามย่อยๆนะก็เกิดภาวะตึงเครียดระหว่างหมู่บ้านนั้น หมู่บ้านนั้นกับหมู่บ้านของพวกผมพอสมควรก็จะเรียกว่าบ้านนั้นว่าบ้านคอมมิวนิสต์นะครับ ทีนี้หลังจากหมดยุคคอมมิวนิสต์ทุกวันนี้เราก็ไปมาหาสู่กันตามปกติ จริงๆบ้านนั้นหมู่บ้านนั้นกับหมู่บ้านผมก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละนะคนในหมู่บ้านนั้นส่วนมากก็เป็นลูกหลาน เป็นญาติของคุณแม่นะแต่ว่ามีแนวคิด เขาอาจจะถูกปลูกฝัง แนวได้รับการเหมือนเขาไปเรียนที่ เท่าที่ผมทราบเนาะ เขาเรียกหมอมันมีญาติคนหนึ่ง ก็ทุกวันนี้เขาเรียกว่าหมอสวัสด หมอสวัสดแก ไปได้ไปเรียนวิชาแพทย์มาจากเวียดนามทุกวันนี้แกก็มาเปิดคลินิก รักษาอยู่ใน ตัว อำเภอศรีขอรภูมิเนี่ยครับ บางคนก็เรียกว่าหมอคอมมิวนิสต์นะครับ เรียกกันอย่างนั้นเลยก็ไม่เป็นอะไรนะครับทุกวันนี้แกก็ยังใช้ชีวิตปกติหลังจากที่แกกลับมาน่าจะมาในยุคของ นโยบาย 66/23 นะครับในยุคของ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีที่ประกาศ ใช้นโยบายนี้ว่าเขาเรียกว่าให้ผู้นั้นกลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ ก็ฝากไปถึงถ้า พี่น้อง รอบข้างนะที่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่ ยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะก็ คือสงครามมันไม่ได้ให้ผลประโยชน์กับใครเลยมันมีแต่เกิดแต่ความทุกข์ยากลำบากทีนี้ถ้าจะสร้างสงครามเพื่อจะรักษาอำนาจตัวเองแล้วมัน ผมว่าก็ไม่เห็นด้วยนะฮะเรามาช่วยกันพัฒนาอาเซียนกันดีกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามช่องของผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ